ใครใช้มือถือกดติดตามพี่ยะไว้ที่ปุ่มนี้เลย และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนปุ่มนี้ไว้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะปิยะค่ะ ก็ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเท่าไหร่เลยนะคะ ช่วงนี้ แต่ส่วนใหญ่พี่ก็จะไม่ค่อยโผล่หน้ามาเท่าไหร่นะ เพราะว่าบางทีก็ขี้เกียจอัดคลิปตัวเองเนาะ วันนี้จะมารีวิวปากกาให้ดูกันนะคะ เป็นปากกาที่เหมาะกับการวาดบนสมุดสีดำมากๆเลยแบบไปเจอมาแล้วก็ใช้แล้วถูกใจค่ะ ก็จะเป็นปากกาอันนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าเป็นปากกาสีรุ้งนะคะ จะเห็นว่าข้างในเขาจะมีแบบ หลายๆสีนะคะ นี่ตอนนี้ก็เลยอินกับการวาดรูปเล่นในกระดาษหรือว่าสมุดดำเล่มนี้มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์สมุดเล่มนี้ก่อนนะคะ ว่าวาดไปกี่หน้ากี่แผ่นและ นี่เป็นหน้าแรกนะคะ ที่ใช้ปากกาซากุระเจลูโลนะคะ แต่ว่าช่วงนั้นที่พี่ซื้อมามันจะเป็นแบบสีที่เป็นแนวแบบ glitter นะคะ อาจจะไม่ได้แบบไม่ใช่สีสะท้อนแสง มันก็เลยไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ แล้วพอเราไปเจอนี่นะคะปากกาสีรุ้งแบบนี้ก็เลยลองเอามาวาดกับสมุดที่มีอยู่นะคะ พี่ก็ลองใช้สีฟ้านะคะ มาวาดเป็นหน้ากากหอยนางรมนะคะ ลองวาดเล่นๆดู ก็ตอนแรกไอ้ที่เห็นเป็นรอยนี่นะคะ รอยหมึกๆพวกนี้นะคะ ตอนแรกมันไม่มีนะ ก็มันจะแบบสะอาดเรียบร้อยเลย แล้วพออีกวันหนึ่งพี่มาลองวาดเล่นนะคะ หน้าข้างๆ ก็พอมันแห้งเสร็จปุ๊บ เราเก็บไว้ก็โอเคนะคะ ไม่เป็นไรเลยยังไม่เลอะ พอวันต่อมา นี่ก็นึกอยากจะวาดรูปอีกก็มาวาดหน้านี้นะคะ เพราะว่าอยากจะใช้ครบทุกหน้าใช่ปะก็วาดไป มาแบบบางอันเราก็ต้องฝนใช่ปะฝนเข้าไปแบบเข้มๆนะคะเราก็ไม่ได้นึกอะไรนะคะ ก็ฝนไปเพราะเห็นกระดาษเขาหนาดี ก็มันไม่ทะลุอ่ะ แต่พอเปิดกลับมาดูหน้านี้ ปรากฏว่าตอนที่เรา กดหมึกแรงๆนะคะ กดปากกาลงไปแรงๆเนี่ย สีด้านนี้เขาไปติดกับแผ่นนี้ค่ะ พออีกวันนึงก็อยากวาดอีกก็ลองมาวาดหน้านี้ คราวนี้เราก็เลยแบบว่า กลัวมันจะเลอะหน้านี้เลอะนะคะ พี่ก็เลยใช้กระดาษสีขาวเป็นกระดาษแบบเศษกระดาษธรรมดาค่ะ รองไว้ด้านนี้ ให้เต็มหน้าเลยนะ แล้วเราก็วาดไป มันไม่เลอะแล้วค่ะ ก็วิธีแก้มันก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการแบบว่าลองเอามา short note มาทำแบบเหมือนเลคเชอร์นะคะ ก็ ปากกาเขาก็เขียนอาจจะแบบว่าไม่ลื่นเท่าปากกาลูกลื่นนะคะ แล้วก็สีเขาจะออกเป็นแนวสีสะท้อนแสงนะคะ โอเคสำหรับเล่มนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ พี่ก็พาทัวร์สมุดเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ วาดพอใช้ได้ไหมคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ พี่ไปเจอสมุดกระดาษดำอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่แบบว่า ถ้าดูขนาดก็จะเท่ากัน นี่เลยเห็นปะอันนี้จะเป็นแบบห่วงนะคะ ได้มา2ไซส์ด้วยกันนี่เลย อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ก็จะเป็นแบบเท่าสมุดโน้ตทั่วๆไปนะคะ ขนาด B5 ก็บอกน้องๆเลยนะคะ ช่วงนี้พี่ก็หารายได้พิเศษค่ะ ก็จะเลือกเครื่องเขียนที่พี่ซื้อมาใช้นะคะ พอใช้แล้วชอบเนี่ยก็อาจจะมีบางตัวนะคะ ที่แบบจะติดมาเพิ่มนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเอามาแบ่งให้น้องๆได้ใช้กันด้วย ส่วนอันนี้นะคะ พี่ได้มาแค่อย่างละ6ชุดนะคะ ปากกาอีก12ชุดนะคะ พี่จะจับคู่กับเล่มเล็กนะคะ6ชุด แล้วก็จับคู่กับเล่มใหญ่อีก6ชุดนะคะ มีแค่นี้จริงๆนะคะจำนวนจำกัด ถ้าเกิดใครแบบดูรีวิวแล้วสนใจอยากจะได้ไปวาดเล่นหรือว่าเอาไป short note หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทักเข้าไปใน inbox พี่ได้เลยค่ะ แล้วก็หรือจะ add ไลน์เข้าไปคุยกันก็ได้เลยนะคะ ก็ ใครอยากได้ก็ไปจองไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหมดค่ะ มีแค่ 12 ชุดแค่นั้นเอง โอเค ก็เดี๋ยวจะมารีวิวสมุดอันนี้ให้ดูกันแล้วกันนะคะ
ตอนนี้ก็จะพามาดูเซตนี้นะคะ ที่เป็นเซตที่พี่ได้มาใหม่ทั้งหมดเลย ทั้งชุดปากกาแล้วก็ สมุดสีดำนะคะ ความหนาของกระดาษอยู่ที่110 กรัมนะคะ ซึ่งต่างจากเล่มนี้ เล่มนี้จะอยู่ที่120นะคะ ก็จะหนากว่านิดนึง นี่ดูความหนาของกระดาษ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะเปิดอันนี้ให้ดู ก็คือหน้าปกก็จะหนา นิดนึง แต่ส่วนกระดาษข้างในก็ประมาณนี้เนาะสำหรับจำนวนแผ่นนะคะเล่มนี้มีทั้งหมด 40 แผ่น เล่มใหญ่ก็ 40 แผ่นนะคะ เท่ากันเลย ส่วนปากกานะคะ ที่ได้มานะคะ ใน1เซตนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 สีด้วยกัน จะมีสีม่วงฟ้าชมพู ส้ม เหลืองเขียว แล้วก็ปากกาก็จะเป็นแบบสีเขาเรียกปากกาเจลสีรุ้งนะคะ ก็คือเขาจะไล่สีไป จะหมดทีละสี พอสีหนึ่งหมดก็จะขึ้นอีกสีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสลับกันไปเนาะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นอีกรุ่นหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ แต่ว่าเขาเป็นแบบสีขาวล้วนนะคะ ในเซตเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 แท่งนะ ทดลองกันนะคะว่า เวลาเราวาดลงกระดาษแล้วแบบมันจะเป็นยังไงลื่นไหลไหมแล้วก็สีสันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากหน้าปกก่อนละกัน เดี๋ยวจะใช้สีขาวนะคะ โอเค หน้าปกก็ประมาณนี้นะขำๆแล้วกัน นี่พอเปิดเข้าไปข้างในก็ไม่มีการซึมแน่นอนนะคะ ทีนี้มาลองใช้แบบสีสายรุ้งนะคะ ลองวาดดูนะคะ
โอเค วาดเล่นประมาณนี้แล้วกันนะคะ ให้ดูด้านหลังว่าเป็นยังไงบ้าง สีไม่ซึมแน่นอนนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับเอาไว้วาดรูปนะคะ หรือว่าเขียน short สำหรับแบบว่าจดเลคเชอร์นะคะ ก็เขียนลื่นคล่องดีนะคะ อันนี้นะคะพี่ แนะนำเป็นเซตแบบนี้นะคะ ก็จะมีปากกาเจลทั้งหมดที่เป็นสีรุ้งนะคะ ทั้งหมด 6 สีด้วยกันตามนี้เลยนะคะ ก็มีเขียวเหลืองชมพูส้มม่วงฟ้านะคะ แล้วก็มีเพิ่มเป็นปากกาเจล อันนี้ก็เขียนดีเหมือนกันเป็นสีขาวนะคะ ทั้งหมด 7 แท่งด้วยกันพร้อมกับสมุดโน้ตนะคะ 1 เล่ม ก็จะแบ่งเป็นเซตเล่มเล็กกับเซตเล่มใหญ่
พี่ก็รีวิวให้ดูไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสมุดกระดาษดำนะคะ ใครที่แบบดูแล้วชอบนะคะ อยากจะเอาไปใช้บ้างนะคะ ก็ลองไปหาซื้อได้ตาม ร้านเครื่องเขียนใหญ่ๆบางร้านก็น่าจะมีนะคะ ถ้าใครแบบว่าไม่อยากสั่งซื้อกับพี่เพราะพี่ก็มีจำนวนจำกัดค่ะ มีแค่ 12 ชุด แต่ถ้าใครแบบอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าหาซื้อยากนะคะ ก็ไปทักไปถามกันได้ที่เพจ หรือว่าแอดไลน์มาคุยกับพี่ก็ได้ค่ะ มีแค่ 12 ชุดนะคะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอามาเพิ่มไหม แต่ว่าเดี๋ยวถ้าแบบมีน้องๆอยากได้เยอะๆ อาจจะถ้าสะดวกก็จะไปเพิ่มเอามาเพิ่มให้นะคะ เผื่อใครอยากได้ค่ะ ไปถามราคากันได้นะคะ ไม่แพงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะคะ และที่สำคัญนี่เลยค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดกดกดเลย กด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 ตรงนี้ได้เลยนะคะ กด subscribe พี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการวาดรูปนะคะ ใครที่สนใจหรือว่าชอบวาดรูปเป็นพิเศษนะคะ ก็ ขอฝากฝังอีกช่องหนึ่งของพี่ไว้ด้วยนะคะสำหรับช่อง Yahae Daily ตรงนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย กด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 อย่าลืมกดให้นะคะ ไปละค่ะ